เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับเกมของ Battlefield ห้า สำหรับสงครามในวันนี้ยินดีต้อนรับสู่สมรภูมิอัลซันเดนครับในโหมด Conquest ห่างหายจากด่านนี้ไปนานมากแล้ววันนี้ขอหวนคืนกลับมาหน่อยละกันนะครับและคลิปในวันนี้ตามหน้าปกเลยครับ Valentine AA ครับนี่ บอกเลยว่าโคตรอันตรายเจ้านี่กระบอกเดียวก็หนักแล้วนี่ล่อไปสามกระบอกครับยิงกันทีมีสถานแน่นอนสำหรับเครื่องบินข้าศึกอ่ะเออ เอาละครับสำหรับวันนี้เราจะเอาเจ้าลำนี้เลยครับเอ้ยคันนี้ไปลงสงครามนะครับดูซิว่าจะจัดเครื่องบินไปกี่ลำนะครับเป้าหมายหลักของเราเนี่ยก็จะเป็นเครื่องบินนะครับผมรถถังนี่หมดสิทธิ์เลยครับยิงไม่เข้าเฮ้ย ต้องเอาแล้วโอ้โหเป็นไง <laughs> เอาละผมจะเข้าใกล้ๆเลยแล้วกันนะครับ ระยะแบบ ปลอดภัยปลอดภัย โอ้นี่ เอออยู่เป็นคู่ๆดีกว่า ลำหน้าก็เหมือนเราเลยครับเกิดมาเพื่อล่าเครื่องบิน <laughs> จุดนี้แคมป์ได้นะเอาเว้นเอ้ยจุดแคมป์หายไปแล้วจะพูดอยู่ว่าแคมป์จะเติมของซะหน่อยอดเลย ด้านหน้าครับคุณผู้ชมนั่นนั่นนั่น บนฟ้าอุ้ย ไอ้บ้าเอ้ย โธ่นี่ มันทำแบบนี้กับเราไม่ได้นะ แบบนี้แสดงว่าทางซ้ายมือต้องขึ้นเขาเลยครับสำหรับผมอะ เพื่อนเราโดนยิงมา ระวังด้วยเพื่อนขับระวังด้วย จุดนี้เติมของไม่ได้แล้วคนซ่อมก็ไม่มี เราซ่อมได้นะ แต่ไม่ดีกว่าครับไม่เสี่ยง เราถูกสปอตอยู่ โอ้พระเจ้า ขอขึ้นมาบนนี้แล้วกัน มุมมองมันสวย มองได้กว้างผมเห็นเครื่องบินสองลำครับ ซ้ายหนึ่งลำนะ ช่วยเพื่อนพี่แกบินกลับไปแล้ว โอ้ ผมเริ่มจะหลอนเสียงเครื่องบินฝ่ายเดียวกันเองแล้วเนี่ย <laughs> จริงๆ ข้างล่างมีเจ้าไทเกอร์ เจ้าเสืออยู่กลางทุ่งเลยงั้นเหรอ โอ้พระเจ้า นี่ไงล่ะเอ็งบินผิดที่แล้วทหาร พี่แกกดหน้าจุ่มลง รอดมันโผล่มาดิโผล่มาดิโผล่มาดิโผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาโผล่ไหมโผล่ไหมโผล่แล้ว ไกลไปนิดนึง มีคนยิงผมแล้วว่ะเสียงดังบั้มเลย มีแต่เกลือพัง ไม่มีพังบ้างเหรอ <laughs> เฮ้ยพี่แกไม่เลี้ยวเลยครับ ผมยิงนิ่มๆเลยคุณผู้ชม <laughs> แบบนี้ก็สถานเลยดิ สถาน เรามาจุดเติมตรงจุด F ครับ เสียงบินได้ เฟี้ยวมันมากชนไหมน่ะ โอเคเติมก่อนกระสุนใกล้หมดครับต้องเติม ไม่เติมไม่ได้จริงๆโหเงานกใหญ่มากเลยเนี่ย นี่นี่นี่เห็นเงานกไหมตัวเบ้อเร่อเลยนก นกอะไรครับเนี่ยตัวใหญ่จัง บนฟ้าครับ หนึ่งลำ เดี๋ยวเราจัดเครื่องบินไปสองแล้ว หลังเคลียร์นะ ข้างบนข้างบน โอ้พระเจ้า ทำอะไรกันน่ะ ฝ่ายเรา ข้างบนมีคนนะแต่ผมปืนนี้มันผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่านะผมว่าไอ้ปืนนี้มันยิงทหารราบค่อนข้างจะยากนะครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ในชีวิตจริงเนี่ยมันต้องมีแตกตายบ้างอะแต่ในเกมยิงยากยาก สงสัยโดน nerf หรอมั้ง ขวาหนึ่งลำซ้ายหนึ่งลำ อุ้ยมีคนยิงมาหาเราด้วยวะ นี่นี่ เรียบร้อย <laughs> สตูก้าเหลือแต่ชื่อ เฮ้ย อะไรเนี่ย ล่อนมาหาเรานี่หว่า ไม่เอาไม่เอาระเบิดระเบิด <laughs> ลอยลอยมาเป็นลูกเลย เฮ้ยข้างบนฮะ อุ้ย ผมโดนอะไรบางอย่างยิงมาหาเราแล้ว นั่นไง ไปเอไปเอไปเอ เกมรังดุเดือดเลยครับเนี่ยอย่าเพิ่งแพ้ชนะกันนะขอสอยก่อน ทหารราบข้าศึกก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะผมเนี่ย อาจจะปล่อยให้ A ถูกยึดไป อาจจะปล่อยให้ A ถูกยึดไปนะครับแล้วก็รอดักเครื่องบินฝ่ายเขา น่าจะดีกว่า รอดักฆ่าพวกมัน ผู้ที่บินขึ้นจากสนามบิน ดักฆ่ามันเลย เอข้าศึกอย่าเพิ่งไปยื้อเขาสิเพื่อน เยี่ยมมากฮะ ข้างหลังเป็นไงหลังฝ่ายเรานะ มีเครื่องบินข้าศึกตามมาด้วยเหรอ ตูก้านี่ <laughs> สองตัวเลยเหรอนี่ว่ากลางอากาศนั่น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  โคตรพลาด ไปไหน <laughs> อย่าได้คิดจะบินเชียว พี่คุมจุดนี้อยู่ไม่รู้อ่ะ ข้างบนครับ ตูม เย้ <laughs> นิ่มๆงานนี้ เฮ้ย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  อุ้ย บินเกิดไหมไม่เกิดนะ เอามา โอ้เย่ ผมไม่ไหวแล้วผมโดนแล้ว ผมได้ฆ่าด้วยว่ะเมื่อกี้ มันยิงผมสั่นเลย เกิดจากจุดอื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่ ต้องซ่อมก่อนต้องซ่อมก่อน เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย แตกยากแตกเย็นจริงนะ มันจะพังแล้วนั่นน่ะ <laughs> ยังมาอ่านลอยค่ายังมาเอาโอ้ยรถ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 อะไรวะน่ะรถถังสตุ๊กนี่หว่าสวยแล้ว สวยแตกสวยแตก แผนแตกแล้ว ถอยถอยดีทีเถอะ ไม่ได้โอ้โหซะแบบยิงได้แบบกราวเลยนะทหารราบทหารราบ <laughs> ย้ำใส่หมอกได้เฉยเลยว่ะ นี่แฮกเกอร์ครับอุ้ยมีคนยิงใส่ผม สตุกครับนั่นน่ะสตุก สตุกสตุกมาแล้วสตุกไม่เห็นเรามีคนคาน <laughs> ทำอะไรกับพี่เห็นเราแล้วเหรอ วูบไม่โดนโว้ย มันคงจะเป็นพวกนักบินที่มันแค้นน่ะแล้วมันก็จะมาฆ่าเราเว้ย <laughs> ชัวร์ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่ๆไปฮะ ขอส้มก่อนแล้วกัน เฮ้ยหลังหลัง เอามีคนยิงก่อนโอ้ยหัวอย่างแม่นเลยเพื่อนนายสุดยอดอ่ะ ยิงจากไหนวะโดนหัวด้วย ถือว่าโหดถือว่าโหด กลับมาก่อนดีครับ <laughs> อยู่นานเขารู้หมดแล้วว่าเราอยู่ เย่แต่สะใจครับไปดักเกิดเขาเลย <laughs> ไอ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้านี่เหวออ่ะเอากูโดนอะไรยิงวะเนี่ย เลือดเหลือยี่สิบสองเลยครับงานนี้ ข้างหน้า เอส คิว ครับ แจม เติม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  เติมของก่อนต้องต้องมองให้ดีอ่ะถ้าเล่น ไวเบอร์วิงเนี่ยน่าจะดีกว่านี้เพราะว่ามันจะมีการ spot หรือว่าเรดาร์รอบตัวนะครับเจ้าอันนี้ไม่มี ไวเบอร์วิงจะขี้โกงมากเรดาร์เครื่องบินผ่านไปผ่านมาเห็นหมดเลยเอ้ยโอ้โห ช่วยแล้ว ตกไหมเนี่ย ควงสว่านเลยครับตกเลยครับเรียบร้อยน่ากลัวมากควงอย่างนี้ รักษาตัวเองก่อนผมผมก็บาดเจ็บหนักเหมือนกันเนี่ย เรียบร้อยฮะไป เราจะกลับไปจุด A จุดเดิม มันเป็นเกิดข้าศึกเครื่องบินข้าศึกจริงๆนะครับใช่จุดนั้นน่ะ ทางขวามีการเคลื่อนไหวคุณผู้ชมครับ การเคลื่อนไหวเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นะ มองฟ้าไว้ให้ดีดีกว่าเรา อ๋อไอ้สตุ๊กครับแม่มานี่แล้วเหรอสตุ๊ก เครื่องบินทางซ้ายมือ เครื่องบินทางซ้ายมือ มันจะบินวน เอ้า <laughs> เดี๋ยวทำเดี๋ยวนี่มันคือการอะไรเนี่ย ฮะ อาจจะพลาดหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ผมนี่งงเลยแหละ เฮ้ย ตูม ไกลไปแล้ว เอออย่าคิดนะว่ากระสุนไปไม่ถึงอ่ะ <laughs> ประสบการณ์นี้กูโดนมาแล้วจาก บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า <laughs> เราก็จะอารมณ์เดียวกันอะ อาการเนี้ยแม่งคิดว่าบินพ้นแล้วไม่พ้นนาทีเฮ้ยข้างหน้าครับเมื่อกี้ บินผ่านไปเลย ข้างหน้าข้างหน้า หายไปไหนแล้ววะ อย่าคิดว่ารอดสายตาข้านะ เจ้าไม่รอดหรอกนะ มาจ่อนะครับนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะนั่นนั่นนั่นไปนู่นแล้วโอ้โหมันบินได้แบบฉวัดเฉวียนมาก ฉวัดเฉวียนหายไปแล้ว เฮ้ย อ๋อนู่น โอ้โหแม่งบินโคตรเร็วเลยอะ บินไวจังเลยครับพี่ เครื่องบินฝ่ายเราเกิดนี่เลยเหรอ โอ้หัวเหลืองนึกว่า บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า ไม่ใช่นะครับ ฝ่ายเราฝ่ายเราทำไมบินเงี้ยอ๋อออกเหรอยิงทิ้งให้แล้วกันเหรอ <laughs> เดี๋ยวใช้ต่อเลย เดี๋ยวเยมันเอาไปใช้ พังยากพังเจนจังวะ น่านฟ้าเป็นไงเอาพังแล้วแม่มีพังดีเลยด้วยนะ โอเคเกมเรารู้สึกว่าจะแพ้ในไม่ช้าแล้วมั้งเนี่ยใช่เปล่า อาจจะเป็นฝ่ายชนะก็ได้นะครับ ผมมาเติมของก่อนจุดนี้ เฮ้ยไทเกอร์มาสวยแล้วหลังหลังเข้า ไม่เอาไทเกอร์ น่านฟ้านี่เครื่องบินข้าศึกหายไปเลยครับจุดนี้ เกลี้ยงเลย อาจต้องบินกลับแล้วมั้งเนี่ย นั่นไงไทเกอร์ไม่เห็นเราหรือว่าพระเจ้า มองฟ้าไว้เรา ถ้าเจอรถถังเนี่ยต้องหลบเลยครับเราไม่มีอาวุธไปทำลายเขา อ๋อจุด A มีรถไฟเราเกิดครับก็ถึงว่าทำไมมันยึดง่ายจัง นี่คือทางออกทางที่ไวที่สุดนะครับที่เหลือมันปีนเขาไง จุด F เป็นไงบ้าง เครื่องบินฝ่ายเราถูกไล่อยู่นี่หว่า เราช่วยอยู่เพื่อน แม่ มันกลายเป็นฝ่ายถูกไล่เลยครับ หลบไปอย่างนั้น ทางซ้าย ทางซ้าย ห้าสิบเอ็ด damage นี่ เรียบร้อยครับ assist kill นะ ตกไปแล้วข้างบน หันซ้ายหันขวาคือเจออย่างเดียวเลย วนกลับมา เรียบร้อยลาก่อน อาร์ ไอ พี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลัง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  หลัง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  เออ ไม่ได้เลยว่ะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า เกมเรากำลังขับเคี่ยวกันอยู่นะครับคุณผู้ชมฮะตอนนี้ เราย้ายจุดบ้างไหม แผนที่ว่าจริงๆโซนเนี้ยโซนซ้ายคือเราปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเล่นเจ้านี่ข้างหน้า ไม่ได้มุมมันอับมากเลย โอ้โหเว้ย จุดดีโดนเหรอ ระแวงระแวงรอบตัว เราขอเติมตรงจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็จะไปที่บริเวณจุดอื่นละ จุด บี มีแสงปืนยิงมาครับ แสงปืนยิงมา มองหลังไว้ คือถ้าเป็นไวเบอร์วิงเนี่ยผมไม่ต้องมองหลังเลยมันมันมันมีเรดาร์มันรู้หมดอะแต่ที่ต้องมองครับ ใช้สายตาล้วนๆ ออกจากรถถังบ้างแล้วกัน เติมเติมเติมสร้างสร้าง มาละกลับขึ้นเร็วๆเข้าเดี๋ยวคนอื่นแย่ง กระสุนเหลือนิดเดียวครับมันต้องมีกระสุนให้พร้อมอ่ะแล้วค่อยไปบวกไปบู๊ เอาละ ซ้ายขวาเป็นไง เครื่องบินเหรอของฝ่ายเราครับบนหัว ตกใจ หลอนระแวง พูดเดียวกันเอง มาแล้วเครื่องบินข้าศึกนี่หายจากฟากฟ้าเลยไม่เห็นเลยคุณผู้ชมดูดิ <laughs> ไม่เห็นเลยไม่แต่เงาอ่ะเห็นป่ะ เฮ้ยแบบ กริบมาก เขาคงจะกลัวเราหรือว่าขยงเราไปแล้วล่ะ เครื่องบินแฝดเราเลยเป็นฟรีสปอร์ตเลย แต่ก็ถูกปตอเขายิงตกล่วงเลยฮะ เราเข้าจุดอื่นละ ผมไม่อยากไปจุดอย่างนั้นเลยไอ้พวกจุด A B C เนี่ย มันเป็นดงข้าศึกนะครับ แต่ก็ต้องไปไปเป็นสังเกตการณ์หน่อยดีกว่าไป ซ้ายขวาเช็คให้ดี เอาละนะ เฮ้ยทางซ้าย ทางซ้ายนี่เห็นขาไหมนะ ไอ้บังมันไม่ตายวะ นี่นี่นี่ เฮ้ยผมยิงย้ำแบบอุ้ยนั่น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  ผมยิงย้ำแบบอันเนี้ยตายเอ้ยเมื่อกี้ยิงระยะใกล้ทำไมไม่ตายอ่ะงง <laughs> มีใครงงไหม โอ้โหไม่พังว่ะ ว่าเอ้ยเอ้ยหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าแล้ว ปะโถหลังเข้า นั่นไงไม่ทันขาดคำ ไม่น่ามาเลย ผมไม่น่ามาเลย นี่ฮะ แตก โอ้แย่เครื่องบิน พังยากพังยาก แต่ใช่ว่าจะพังไม่ได้ เรียบร้อยเย้ ต้องซ่อมก่อนเหลือแปดแต้มเลยครับเหลือเจ็ดแต้มแล้วงานนี้ ข้าศึกคงจะสวนกลับไม่ได้เลยครับห้าสุดท้าย เคลียร์ไหมสี่ เครื่องบินข้าศึกครับ จบเกมให้ จี จี เรียบร้อยครับ โอ้โหสอยเครื่องบินไปเยอะมากเลยครับสำหรับวันนี้อย่างที่เห็นกันคือเป้าหมายหลักอ่ะเป็นเครื่องบินนะครับแต่แปลกใจว่าเฮ้ยปืนเรากระบอกเบ้อเร่อเลยทำไมมันยิงทหารราบยากจังเมื่อกี้นี่จังหวะเผาขนเลยครับมันตายโคตรยากอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยโอเคครับทีนี้เราก็มาดูการแต่ง Valentine Anti-Air กันบ้างดีกว่านะครับว่าผมเนี่ยแต่งยังไงบ้างนะครับอันดับแรกครับผมใส่ซ่อมไวเข้าไปอันดับสองครับผมใส่การหันป้อมไวเพราะว่าจะได้ตามเครื่องบินทันนะครับอันดับสามเนี่ยนี่เลยคูณสาม ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับกระบอกเดียวเนี่ยมันได้สี่สิบมิลลิเมตร เอ เอ แต่เจ้านี่คูณสาม ยี่สิบมิลลิเมตรเลยนะครับอย่างเจ๋งเน้นยิงสะใจยิงแรงด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมใจดีพอผมอัพ spot ให้ข้าศึกดีกว่าก็คือการยิง flare นะครับหรือว่าเราจะอัพเป็นยิง smoke ก็ได้แต่ผมคิดว่ามันจะเป็นการบังสายตาตัวเองเกินไปก็เลยไม่อัพนะครับอ่าเป็นวานนี้ครับสำหรับการแต่งผมจริงๆเนี่ยสายเรดาร์ก็โอเคนะครับแต่ มันหันป้อมไม่ไหวครับตามเครื่องบินไม่ค่อยทันนะแล้วก็บวกกับมันอาจจะหันมายิงทหารราบรอบตัวไม่ทันผมก็เลยไม่อัพนะครับเน้นมองตาเปล่าเอาก็ได้ครับเราต้องขยันพอโอเคก็การแต่งเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับถ้าชอบในเกม Battlefield ห้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของเกม Battlefield ห้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับผม